สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Matrix by Dr Bhum นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงค่า factorial นะครับคำถามของวันนี้ก็คือ ศูนย์ factorial มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ การคำนวณค่า factorial นะครับ นั้นหาไม่ยากเลยนะครับ เราสามารถหาได้จาก n fact เนี่ยจะเท่ากับ หนึ่งคูณสองคูณสามคูณสี่คูณไปเรื่อยๆจนถึง n นะครับ ยกตัวอย่างเช่นครับห้า fact นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งคูณสองคูณสามคูณสี่คูณห้านะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบนั่นเอง แต่คำถามคือแล้วศูนย์ fact ล่ะ มีค่าเท่าไหร่ เราจะเอาอะไรคูณอะไรกันดีนะครับ พิจารณา a กำลัง n นะครับ a กำลัง n เนี่ยก็เท่ากับ a คูณกัน n ครั้ง ยกตัวอย่างเช่นสองกำลังหนึ่งก็คือสองคูณกันหนึ่งครั้งเท่ากับสอง สองกำลังสองก็คือสองคูณกันสองครั้งเท่ากับสี่ สองกำลังสามก็คือสองคูณกันสามครั้งเท่ากับแปด สองกำลังสี่ก็คือสองคูณกันสี่ครั้งเท่ากับสิบหก สองกำลังห้าก็คือสองคูณกันห้าครั้งเท่ากับสามสิบสอง ถ้าเรามีสองกำลังห้าและหารด้วยสองก็จะได้สองกำลังสี่ซึ่งเท่ากับสิบหก ถ้าเรามีสองกำลังสี่หารด้วยสอง ก็จะได้ สองกำลังสามซึ่งมีค่าเท่ากับแปด ถ้าเรามีสองกำลังสามหารด้วยสองก็จะได้สองกำลังสองซึ่งมีค่าเท่ากับสี่ถ้าเรามีสองกำลังสอง หารด้วยสองก็จะได้สองกำลังหนึ่งซึ่งเท่ากับสองถ้าเรามีสองกำลังหนึ่งและหารด้วยสอง ก็จะได้เท่ากับสองกำลังศูนย์ ซึ่งเท่ากับหนึ่ง ซึ่งก็ตรงกับ คุณสมบัติของเลขยกกำลังที่ว่า a กำลังศูนย์เท่ากับหนึ่ง ต่อมาครับดูหนึ่ง fact นะครับก็จะเท่ากับหนึ่ง สอง fact นะครับก็จะเท่ากับหนึ่งคูณสองเท่ากับสองครับสาม fact นะครับก็เท่ากับหนึ่งคูณสองคูณสามเท่ากับหก สี่ fact นะครับก็เท่ากับหนึ่งคูณสองคูณสามคูณสี่เท่ากับยี่สิบสี่ครับแล้วก็ห้า fact นะครับก็เท่ากับหนึ่งคูณสองคูณสามคูณสี่คูณห้าเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบนะ ถ้าเรามีห้า fact และหารด้วยห้านะครับก็จะได้สี่ fact ซึ่งเท่ากับยี่สิบสี่ฮะมีสี่ fact หารด้วยสี่ฮะ ก็จะได้สาม fact เท่ากับหกนะครับ มีสาม fact หารด้วยสามครับก็จะได้สอง fact เท่ากับสองครับ มีสอง fact หารด้วยสองครับก็จะได้ หนึ่ง fact นะครับเท่ากับหนึ่งนะครับมีหนึ่ง fact นะครับแล้วก็หารด้วยหนึ่งนะครับก็จะได้ศูนย์ fact นะครับซึ่งมีค่าเท่ากับหนึ่งนั่นเองนะครับตอนนี้เราก็จะสรุปได้ว่านะครับ เราสามารถหาค่าศูนย์ fact ได้แล้วนะครับค่าศูนย์ fact ของเรามีค่าเท่ากับหนึ่งครับ หวังว่านะครับคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อผู้ที่ได้รับชมรับฟังนะครับถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ